สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นิวเนาะจะมา ยังไงล่ะ แชร์ประสบการณ์แล้วกันเนาะแล้วก็ช่วยนิววิเคราะห์ด้วยเนาะมีอยู่คลิปหนึ่งค่ะที่นิวพูดเกี่ยวกับเงินสดเนาะที่คุณป้าไปธนาคารขอเบิกเงินแล้วทางธนาคารไม่มีเงินสดให้เนาะและทีนี้เนี่ยมันจะมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งที่พี่เขาบอกว่า เวลาฟังนิวคุยอ่ะพูดอ่ะเหมือนรู้สึกว่านิวเหนื่อย อันนี้นิวต้องบอกว่าอาการนี้นะคะ นิวเป็นหลังจากที่นิวติดโควิด รุ่นแรกเลยค่ะนิวติดโควิดถึง2ครั้งนะคะสายพันธุ์อังกฤษเนาะรุ่นแรกเลยแรงมากแล้วก็มาติดรุ่นที่2สายพันธุ์ใหม่ แล้วก็ บวกกับนิวไปฉีดวัคซีนของไฟเซอร์เนาะ ฉีดทั้งหมด4เข็มนะคะ หลังจากนั้นนิวมีอาการแบบหอบ และเหนื่อยง่ายมากซึ่ง นิวยังไม่ทราบสาเหตุว่าอาการเหนื่อยหอบเนี่ยเกิดจากโควิดที่นิว เป็น2ครั้งหรือเปล่าหรือว่าเกิดจาก วัคซีนของไฟเซอร์ที่นิวไปฉีดเนาะก่อนหน้านี้ ตอนแรกๆเลยนะคะแล้วก็ฉีดปีที่แล้วตอนไป ญี่ปุ่นเพื่อกันไว้เนาะ ซึ่งนิวไม่แน่ใจว่าอาการที่เหนื่อยง่ายและหอบของนิวเนี่ยเกิดจาก สาเหตุใดเนาะและเพื่อนๆมีประสบการณ์แบบนิวไหมแล้วพอจะแบ่งปันได้ไหมคะว่าอาการหอบเคยคนที่เคยติดโควิดแล้วมีอาการแบบนิวไหมหรือว่า มีอาการหอบหลังจากฉีดวัคซีนเนาะอันนี้นิวก็ แยกแยะไม่ออกว่ามันมาจากเกิดจากโควิดที่นิวติด2ครั้งหรือว่า เกิดจาก วัคซีนที่นิวฉีดไปเนาะของไฟเซอร์เนาะแต่นิวฉีดของไฟเซอร์ทั้งหมดเลยนะคะ แบบเดียวเลยไม่ผสมของวัคซีนอันอื่นเนาะซึ่งตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นที่มา บางคลิปเวลานิวพูดเนาะนิวก็จะหอบสังเกตนิวจะไม่ค่อยทำคลิปเวลาเดินออกมาข้างนอกสักเท่าไหร่เพราะว่านิวจะเหนื่อยง่ายและหอบง่ายมากซึ่งมันก็ไม่ได้ดูเหมือนมันไม่น่าจะเหนื่อยแต่คือแบบ เนี่ยเห็นไหมนิวก็เหนื่อยง่ายด้วย ก็เลยอยากจะมาสอบถามเนาะเพื่อนๆพี่ๆเนาะใครมีอาการแบบนิวไหมหลังจากที่ติดโควิดหรือหลังจากที่ฉีดวัคซีนของไอ้ป้องกันโควิดเนาะลองมาแชร์ให้นิวฟังดูเนาะเผื่อนิวจะได้ สันนิษฐานแล้วก็วิเคราะห์กับอาการของตัวเองว่าอาการหอบเนี่ยเกิดจากโควิดที่นิวติด2รอบ หรือว่าเกิดจากวัคซีนของไฟเซอร์ที่นิวฉีดไป4เข็มเนาะแล้วก็ล่าสุดก็คือปีที่แล้วแต่หลังจากนั้นนิวก็ไม่ฉีดเลยนะคะ ดูดิ พูดไปก็เหนื่อยเหนื่อยค่ะโอเคนะคะลองแชร์แบ่งปันให้นิวรับทราบบ้างนะคะ โอเคค่ะ